สวัสดีค่ะ วันนี้แนนจะพาทุกคนนะคะ ไปดูลายอาหารที่โรงแรม Movenpick กันค่ะ ห้องอาหารนี้ตั้งอยู่ที่ชั้น G นะคะ ที่ห้องอาหารทวิตค่ะ บอกเลยว่าอาหารเช้าที่นี่แน่นๆ จุกๆ และรสชาติดี รสชาติอร่อยค่ะ เขาจะมีทั้ง indoor และ outdoor เลยนะคะ ข้างในนี่แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ รับประกันเลยค่ะ เข้าไปเลยนะคะ เป็นลายของสลัดนะคะ มีความสดใหม่แล้วก็ให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็หันกลับมานะคะ ข้างๆจะมีการประดับประดาหอไอเฟลตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็มีครัวซอง มีขนมปัง โอ้โห บอกเลยว่าอร่อยนุ่มนิ่มมากเลยนะคะ ลายอาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกหมูไส้กรอกไก่นะคะ ซอสเอยมันฝรั่งทอดเอยหรือว่าจะเป็นซุ้มแบบเกี่ยวกับอาหารเมนูไข่นี่สั่งทำได้เลยนะคะ ตรงจุดนี้มีหลากหลายมากๆเลยค่ะ อาหารไทยน้ำพงน้ำพริกก็มีนะคะ <laughs> นี่เลยแนนโดนตกตรงนี้เลยค่ะ คอหมูย่างทุกคนแล้วมีน้ำจิ้มแซ่บๆนัวมากอร่อยสุดๆ และที่นี่เป็นโรงแรมเด็กนะคะ ที่เป็นความห้าดาวนะเขาก็จะมีความแบบว่าจัดซุ้มไว้ให้เด็กๆนะคะ ได้เลือกสรรได้เด็กได้แบบหยิบได้อะไรได้แบบแบบเตี้ยๆอย่างเงี้ยเป็นซุ้มแบบน่ารักน่ารักตรงจุดนี้นะคะก็จะมีความแบบเป็นเมนูของติ่มซำเมนูของความขนมจีบซาลาเปานะคะ ตรงจุดนี้เลยมีให้เลือกเยอะมากๆเลย จะอยู่ติดกับความเป็นซุ้มก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตรงนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวก็คือสั่งทำได้เลยนะคะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นอะไรมีหมดเลยนะคะ ตรงนี้หมูไก่อะไรสั่งได้เลย แล้วก็มีเกี๊ยวด้วยนะคะ เด็กๆชอบ มาตรงน้ำเลยลายน้ำเขานี่แน่นจุกมากทุกคนค่ะมีถึงทั้งหมด แปด น้ำด้วยกัน แล้วก็มีน้ำแข็งฉ่ำๆนะคะ ให้เราเลือกตักกันได้ตามสบายใจเลย จะบอกว่าอาหารที่นี่นะคะ พอหมดเติมหมดเติมหมดเติมเลยค่ะ เพราะว่าแขกที่นี่ก็คือจะเยอะตลอดเป็นโรงแรมห้าดาวที่เป็นโรงแรมเด็ก โรงแรมสำหรับครอบครัวคือทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะ มากันเยอะมากเลยค่ะที่นี่ กาแฟสดกาแฟร้อนอะไรมีหมดเลยนะคะ จะสั่งทำอีกซุ้มหนึ่งก็มีเหมือนกันนะคะ ข้าวต้ม ข้าวสวย อาหารไทย อาหารจีน อาหารญี่ปุ่นนะคะ มีหมดเลยค่ะ นี่วันนั้นแนนกินข้าวต้มนะคะ อร่อยมากๆเลยทุกคนคะตรงจุดนี้เลย นี่เลยน้องยาดาก็ชอบแบบสายหวานนะคะ เขาก็แบบมีความแบบกินขนมปังกินครัวซองแล้วตรงไอซิ่งนะ ฟินมากทุกคนค่ะตรงจุดนี้และชอบการประดับประดาของห้องอาหารเขานะ
เราขอดูกันนะคะ หอไอเฟล
ที่นี่เขาจะมีความประดับประดาแบบด้วยความสวยงามนะจะมีกลิ่นไอของความสุขุมนุ่มลึกนะ
นี่มีแพนเค้กด้วย
ความเก๋ๆ ความแฟชั่นความบอกไม่ถูกทุกคนค่ะ
แม่จ๋าเอาแพนเค้กด้วย
แต่เป็นคนที่ชอบโซนนี้เลยจ้ะ
เอาสามเหลี่ยมอันหนึ่ง
ก็เลยแบบถ่ายการประดับประดามาเยอะพอสมควรเลยทุกคนนี่เลย
สามเหลี่ยมมีขนมปัง
คุณพ่อก็จัดนะคะ ขนมปังแพนเค้กนะคะ แล้วก็แบบหยอดน้ำผึ้งนิดนึง
พ่อเอาเปล่า
มันคือฟินสุดๆนะคะ
แล้วก็ราด
ทุกคนค่ะตรงจุดนี้
ของแม่แนนราดน้ำผึ้ง
ยงแยมนี่ก็มีให้เลือกหลายอย่างนะคะ อาหารเขาก็จะมีติดป้ายบอกตลอดว่าอันนี้คืออะไรอะไรอะไรนะคะ เราก็เลือกสั่งได้เลยทุกคนค่ะ ตรงจุดนี้เนี่ยวันนั้นนะคะ อยากจะกินให้ครบทุกอย่างแต่ก็ไม่ครบอีกแล้วจ้า
ราดเลยค่ะราดตรงแพนเค้ก
กินไปได้นิดหน่อยก็คืออิ่มแล้วจ้า แล้วที่นี่เขามีไอติมด้วยนะคะทุกคน
ราดอีกราดอีกนิดนึง
พอแบบว่า กินอาหารอะไรเสร็จแล้วนะคะ กินผลไม้นะคะ กินโยเกิร์ตอะไรเขามีหมดเลยนะ โยเกิร์ตเอยอะไรเอยนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำที่แบบผลไม้ที่เป็นช็อตอะไรอย่างงี้ก็มีนะทุกคนค่ะตรงจุดนี้เลยนี่แนนถ่ายการประดับประดามาด้วยอ่ะมีนมสดให้เด็กๆด้วยนะจ๊ะขนมปังโป้งขนมปังปิ้งก็มีนะคะ บางโซนนี่แนนถ่ายไม่หมดนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนเยอะอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้เดินเข้าไปถ่ายนี่ตรงขวามือตรงนั้นมีความเป็นไอติมนะมีทั้งแบบว่ามะนาวช็อกโกแลตนะคะสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็เป็นแบบวานิลาอะไรมีเยอะมาก นี่ชอบตรงมุมสลัดมากนะคะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะ แบบเยอะมากทุกคนคะคือเยอะจริงๆนะคะแล้วก็มีไข่นกกระทาด้วยจ้านี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นมุมความสดนะคะ ก็แช่อยู่ในตู้เย็นนะจ๊ะผลไม้ก็เยอะจุกๆเลยทุกคนคะตรงนี้ก็จะเป็น feel ของความ indoor นะคะ ข้างในนะคะ ก็จะมีความแอร์เย็นฉ่ำนะคะ แอบถ่ายตอนที่แบบว่าไม่มีคนแล้วตรงจุดนี้นะคะ ถ่ายรูปมาเย็นฉ่ำวันนั้นเรานั่ง outdoor นะคะ ลมเย็นสบายทุกคนค่ะ เพราะว่าแบบริมทะเลนะคะ เราก็ต้องแบบนั่งริมทะเลนะคะ แบบว่าผมก็คือแบบสามร้อยหกสิบองศาสราวไปเลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ